หมูอ้วนจัดให้นะทุกคน อืมบ่ายแล้ว
โอเค อ่ะมด
มะนาวอ่ะ
มดส้ม
มันชมมันมานะแม่แม่ไปต่อยแล้วมันมาต่อยมาหึงมันมาน้ำหึง
ฮะ
ต่อยมาหึงแล้วมันลงมาใช่ไหมนี่ละ มาตบแม่นี่ละ
ไหนอันปรุง
ฮะ
อันปรุงปุ๊บ
โอ้ลืม
ว้าว สาม
พอกันไหม หลายอยู่บ่เบิ่งจะเกี่ยวเด้อเออ
สี่ สี่ วางไว้ก่อน ในหูมันกว้างจังเลยค่ะ
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะหวานเกินเอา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 ช้อนตัวใหม่ไหม
อืมตัวนี้เป็นก้อนอยู่
อ๋อมันลายไปแล้ว มันจะเป็นของหวาน
รบกวนหยิบมะนาวให้หนูหน่อยจ้า
นี่ไง ในถาดนะ
อ๋อเราไม่เห็น แล้วก็ ดู
ว้า ไปเยอะเดี๋ยวมันเปรี้ยว
หยวกหยวก
นวกนวก
พอก่อน ต่อไปก็จะเป็น เส้น มะละกอ ว้าว มะกะถินแก่
อืม แม่ไม่ได้มันลมแม่ก็มีเม็ดอะไร มันลมแล้วไอ้อะไรนะกิ่งของมันก็จะสายไปสายมาเฮ้
มันหัก อ๋อก็คิดว่ามันหัก
มันสายแล้วมันไม่เข้ากับไอ้ตรงที่อ่ะงามของแม่แม่น่ะ
ลืมต้มไข่เลยเรา
เออเมื่อใครเขาก็เบิดแล้วมีมันละ หมดแล้ว กระเทือนต้มสองหน่วย มีแต่ไข่สองหน่วย เราไม่มีไข่แล้ว
น่าจะไม่พอปลาแดก
ใช่แล้วอ้วน
ดูสีสีสันมันอะ
เดี๋ยวโขกก่อน ไม่พอใช่ไหมเอาใส่ก็ได้ใส่ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อน
อ๋อ มันจะเอ็มไป ถ้าเค็มละแค่ไม่ได้เลยนะ
ลวก ลวกลวก
วันนี้หนาวทั้งวันเลย
หนูไม่หนาวแล้ว
อยู่ร่มมาหนาวแม่ยังหนาวอยู่เลย
หนูร้อนอะ
มันมีไข้หรือเปล่า อ่ะลองชิมก่อน ชิม โอ๊ย ยังไง
อืม
อืม อ่ะเป็นไง ยิงเงียงหาไม่พออะไร
ไม่รู้ รู้สึกว่ามันเป็น
เป็นยังไง
ของขาดอะไรสักอย่าง
<laughs> เออ สองมือจุ่ม
หนักแล้ว
โอ้อะ เออแต่แซ่บอยู่อ้วน
หนัก นัว
เนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด
แซ่บผักพอตำนี่แหละ
ว้าว มีนึ่งกะหล่ำ กะหล่ำสุดแล้วก็กะหล่ำดิบ
ฮะกระหล่ำสดแล้ว
เฮ้ยอันเกียว <laughs>
มีเรื่องกระหล่ำมีกระหล่ำสดแล้วก็มีกระหล่ำดิบ
อันเดียวกัน โอ้พูดผิดกะหล่ำนึ่งแล้วก็กะหล่ำสดโอ้ยโน
มันมีลายกระหล่ำจังเลยอ่ะ
<laughs> มามามากินนำกันทุกคน นี่นะ แซ่บหลายแล้วมีขนมจีนด้วยอืมปลาทูด้วยอ่ะ
ปุ่น
นั่นถ้าตั้งมาทางนี้มันจะมืดตลอดเลย
ก็แสงมันมาจากทางนั้นหน้าหันกลับไปกับแสง
นั่นแหละ อืมแต่ได้อยู่ถ้าฝั่งนี้
นัว
นัวขนาดอ้วน นัวนัวเลยว่ะ เป็นยาบะตะเตเนี่ย แซ่บแน่ บ่ายช้องแล้ว มากินได้อืม อ้วน
มันไม่เคยกินมันกินเป็น
กรอบเลย คุณเลย กรอบเลย อร่อยคือเก่า
อืม
เขาจะกินข้าวหรือเปล่า เออยังอ่ะ
อืมครับ เดี๋ยวนะ อืม อร่อย เฮ้ยตักเอาเดี๋ยววะ
ก็พออยากได้น้ำไง
ไม่ได้ยุง ยุงก็หลายแล้วเนาะ
มาแต่เวียนเลย
อืมเอาเงี้ยแล้วยุงหลายอยู่เหรอ
หรอ
อืม แล้วก็ไม่เอาไปนอนตรงไหนมันยุ่งนอนนะ
นัวแซ่บ
อืม
นี่เขาเป็นเขาปุ้นจะน้อยก่อน เมื่อคืนนี้มันก็อยากกรอบอะ เมื่อเช้าแล้วกรอบเนี่ย เออ